ก็สวัสดีครับกับผมปืนนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Jojo นะครับผม นี่ครับเราจะมาไป ดี เอ็น กันนะครับผมโอเคครับจะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย โอเคครับ มา โอเควันนี้เราก็จะมาไป ดี เอ็น กันนะครับผมก็ จบซีรีส์แล้วนะฮะขอบคุณที่รับชม มาตลอดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะไอ้นี่แล้วนะ ทิ้งไปเหี้ย อะไรคือ Eye of Ender ต้องใส่ Eye of Ender สิบสอง อัน อืม ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็บอกไว้แล้วนะว่าผมเตรียมไว้หมดแล้ว นะฮะ มาดูอันสุดท้าย เรียบร้อย เปิดประตูได้พอดีโอเคครับ เอาของที่เตรียมออกมาเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็อยู่กับสแตน Cream นะฮะ Cream ฟอร์มวันนะฮะ โอเคครับ ไปกันเลย โอ้โห อะไรวะ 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 โอ้ยโอ้ยอย่าตีกูอย่าตีกู ตีกูจังเลยพวกมึงอืม อะไรเห็นกูใช้ Ender Pearl ได้ดีกว่า หลักการสู้กับ Ender Dragon นะฮะตอนแรกเราต้องมีวิธีง่ายๆของฝรั่งเขาทำอยู่นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง ทุกคนดูนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยเร็วจังวะ ใช่แล้วครับ นี่ไม่ใช่วิธีง่ายๆที่ฝรั่งบอกนะฮะ <laughs> แต่เป็นวิธีของผมเองเหี้ยจบ Ender Dragon โคตรเร็ว ก็นะครับผมก็เป็นความสามารถของครีมนะฮะ ครีมครับเมื่อกดใช้ Signature เนี่ยของครีมในใน add-on นี้นะโหดโหดมากโกงโกงกว่า The World อะไรพวกนี้อีก โหจบภายในไม่กี่เสี้ยววินาที มันจบเร็วเกินอ่ะคือแบบ Ender Dragon บอกว่าไม่มีบทให้กูหน่อยหรอ โอเคครับ เอาไข่มังกรกลับบ้านไปเลยนะฮะ เอ้ย เอากลับไม่ได้ อะไรวะ มันขุดไม่ได้เหรอ ให้ตายเถอะ ถ้าจำไม่ผิดมันมีวิธีเก็บไข่อยู่นะ อืม มา จบเกม easy โคตรเร็ว <laughs> จบเกมอย่างรวดเร็วและว่องไว โอ้โห เร็วเกิน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของเราก่อนใครก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมปืนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ <coughs> ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมโจโจ้ เฮ้ย ไม่ใช่สิ Minecraft Jojo มาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากมากเลยนะฮะ ก็ part นี้เป็น part สุดท้ายของ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะฮะ เพราะว่าผมจบ Ender Dragon ได้แล้วนะครับผม ถ้า part คราวหน้าถ้าจะมีอะไรทำต่อก็ติดตามชมด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันซีรีส์ใหม่ บ๊ายบาย